Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่1คนนะครับค่าหัว 28 นะครับ ก็อยู่แถวๆนี้ปะ ไม่ได้อยู่ที่เกาะแรกนะครับไปเดี๋ยวไปดูเกาะลิงดีกว่านะเผื่อจะอยู่ที่นั่นนะครับ แบบเผื่อไปขอผลอะไรอย่างงี้ไปเรามาดูกันนะครับว่าผลแรกจะสุ่มได้ผลอะไรเนาะ เฮ้ย ผลปีศาจ เฮ้ยใครเอามาทิ้งเนี่ยผลมังกรไม่ใช่ผลไฟนะครับ ใครเอามาทิ้งอ่ะ ไม่ต้องสุ่มแล้วรอบนี้ <laughs> ไม่มีนะครับผลไฟก็แจกได้นะท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ต้องเสียเวลาสุ่มนะครับ เกาะทหารเรือ อ่ะอยู่เกาะทหารเรือท่านผู้ชม ผู้เล่นใหม่อยู่นู่นนะครับ เอ้าทำไมมาฟาร์มที่เกาะทหารเรือล่ะ เกาะโจรสลัดก็มี เอาไม่มีผลปีศาจด้วยนะครับเดี๋ยวรอให้เขาตีเสร็จก่อนแล้วค่อยให้นะ สู้ไปสิสู้สู้สู้ ไม่สู้ฟันให้เอาไปผลปีศาจ ให้นาย จะได้ฟาร์มง่ายๆโอ้ยังเป็นเบคอนน้อยอยู่เลยนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมโอเคก็แจกไปแล้วนะครับผลปีศาจให้ผู้เล่นใหม่เก็บได้ถ้าไม่รู้ใครส่งไปนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นแบบค่าหัวน้อยอยู่คนเดียวด้วยเนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปสุ่มที่เซิร์ฟอื่นให้เพื่อนคนอื่นแล้วกันเนาะเพื่อนคนนี้ก็ผลไฟไปนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับเซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ ค่าหัวศูนย์อยู่1คนเนาะอยู่ฝั่งทหารเรือนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะสุ่มได้ผลอะไรให้เพื่อนนะครับ โอเคปะไปสุ่มกันนะครับ มีคนค่าหัว2.2 ล้านด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผลที่สุ่มผลแรกของเราเนาะผลเมื่อกี้ก็คือเก็บได้นะครับไม่ต้องสุ่มเนาะ มาผลแรกของเราในการสุ่ม3 2 1ป้าบ สตริงเฮ้ยผลได้นะผู้ชม ผลได้นะครับผลราคาเกินล้านนะผลนี้ เอ๊ะ ค่าหัวศูนย์ อยู่ไหน เกาะแรกไม่มีท่านผู้ชม เกาะแรกทหารเรือไม่มีนะครับ เอ ไปอยู่ไหนอ่ะ เกาะกลางก็ไม่ใช่นะครับ คนนี้ไม่ใช่เนาะ คนนี้ค่าหัวเป็นแสนนะครับ คนนี้ก็ค่าหัวเยอะอยู่นะ 1.3 ล้านนะครับ เอ๊ะ หายไปไหน เขาไปอยู่ไหน ผมว่าเขาน่าจะไปขับเรือเล่นนะครับโอ้คนนี้ก็ใช้ผลได้เหมือนกันเนาะ คนนี้ก็มีผลได้อยู่แล้วนะครับ ไปขับเรือเล่นที่ไหนอ่ะ ตรงนู้นมีอยู่2คนนะครับ ผมขี้เกียจหาเลยด้วยสิ ให้2คนนู้นแล้วกันเนาะ <laughs> เพื่อนกันด้วย มีผลน้ำแข็ง เอ้า มีผลน้ำแข็งกันทั้งคู่เลย <laughs> ให้ไปแล้วกันเนาะ ตามหาไม่เจอนะครับสำหรับคนนี้นะครับ ไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน โอเค ก็ <laughs> PVP อ่ะ ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ เอาขอ PVP เหรอ เขาถามเราเลยว่าเท่าไหร่นะครับ จะมาขอ PVP เหรอ ได้อยู่นะ อ๋อ อ๋อเขาเลเวล1053เหรอ อ๋อโอเคเมื่อกี้มาขอเรา PVP นะ เมื่อกี้มาขอเรา PVP นะ <laughs> ถามเลเวลเราว่าเราเลเวลเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเลเวล 1,000 เราก็บอกไป 1,000 นะครับ 1,500 นะครับ ก็เหมือนจะไม่เอาเนาะ โอเค ก็แจกไปแล้วนะครับ ผลที่2นะครับ ผลได้นะครับ ก็ หาไม่เจออ่ะ หาไม่เจอทำไงได้ก็โยนไปนะครับ โอเค เสียเวลาสุ่มผลไป เดี๋ยวเราย้าย ID สุ่มผลกันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับ เป็น ID ที่2นะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 1,701 คนนะครับ อยู่แถวนี้ปะ ไม่มีที่เกาะนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่เกาะลิง ไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่คนนี้ เกาะลิงก็ไม่มี อ้าว ถ้าเมื่อกี้ทำไม เปิดหาคีย์หาไม่เจอ เจอแล้วนะครับผม คนนี้ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ผลอะไรเนี่ย อ๋อ เห็นมีคนมาสุ่มวิ่งมาหาเลย เป็นงานมากเลยนะครับ มา เดี๋ยวสุ่มให้ 3 2 1 ป้าบ เอาไหม ผลสไป <laughs> เอาไหมผลสไป เอาผลปีศาจไหม เอาผลปีศาจไหมอ่ะ ให้ <laughs> โอเคครับผมก็แจกไปแล้วนะครับ ผลนี้ค่อนข้างเกลือเลยนะ ผลหนามนะครับ โอเค ก็ย้าย ID สุ่มต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผลที่3 พี่จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับ เป็น ID ที่3 แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ มีผู้เล่นค่าหัว 28 กับค่าหัว 798 นะครับผม ค่าหัวน้อยๆทั้งคู่เลยเนาะ เกาะแรกไม่มีนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูที่เกาะลิงกันดีกว่านะครับ มีเรือน้อยอยู่2ลำ ชึบ อุ้ย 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 เปิดหาคีย์สังเกตไว้ก่อน คนนี้มีวาโดนะท่านผู้ชม คนนี้มีวาโดค่าหัว2.5 ล้านนะครับ มาเดี๋ยวสุ่มผลปีศาจให้เพื่อนกันนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ผลอะไรนะครับ ชึบ โอ้โห ผลสปริง อย่างเกลือเลย อย่างเกลือเลยนะครับ คนนี้ปะ คนนี้ค่าหัว700 เอาไหมค่าหัว700 ชึบ เอาผลเกิด ผลเกิดท่านผู้ชม โอ้ ดวงดี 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 ไป ใช่ไหมเกาะสกายไหม เกาะสกายนะครับ น่าจะอยู่ชั้นข้างล่าง ไม่ใช่ชั้นนี้ ไม่ใช่ชั้นนี้ อ่ะ นี่นะครับผมผลแมกมา โอ้ ผลดีเลยนะผลนี้นะครับผมไปเอาไปแจก เมื่อกี้เหมือนข้างบนก็มีคนใช้ผลแมกมาอยู่นะครับ หายากจังเพื่อนคนนี้ ใช่คนนี้ปะ อ่ะนี่ไงคนนี้เจอแล้วเจอแล้ว ใช้ผลระเบิดอยู่นะครับ ใช้ผลนี้ดีกว่า ใช้ผลแมกมาดีกว่า ใช้แล้วนะครับ คนนี้ค่าหัว 28 นะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่นะครับผมก็3 ID พอวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเยอะเกินไปนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันเนาะที่รับชมกันจนจบนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
I think no.